ระหว่างรอเสียงของทาง ไอ พี เอ นะคะ แก้ไขเสียงอยู่ เดี๋ยวให้ตัวทีมงาน แอดมินภูมินะคะ แชร์สไลด์เอกสารประกอบที่เราต้องให้กับผู้สัมมนาทุกท่านนะคะ ถ่ายแคปหน้าจอไว้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการ ยกระดับการประเมิน ไอ พี เอ มีทั้ง add ไลน์ที่ปรึกษานะคะ ที่ท่านได้พูดไปแล้วช่วงเช้านะคะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์ไปคุยใน